สุขใดเล่าเท่าไม่มีโรคเหมือนกับแม่
จะ
ที่ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองลูกๆไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะลูก
ลูก เพราะตอน
นี้แม่ได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอโรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพ
ที่ คุณหมอบอกว่า
แม่มีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ
ชนิดใจ
สั่นพลิ้วสาเหตุหลักของอาการใจสั่น
เป็น หน้ามืด
และอาจเสี่ยง
หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้เลย
ฟังคุณหมอแล้วแม่ก็สบายใจ
คุณหมอแนะนำให้แม่
รักษาโดยการจี้ไฟฟ้าหัวใจ
จะช่วยให้
หัวใจกลับมาเต้นปกติ
โดยไม่ต้องพึ่งยาไปตลอดชีวิต
และใช้ชีวิตนี้ให้ยาวนานและมีความสุขเพราะทีมแพทย์
โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพ
รักษาโดยการจี้ไฟฟ้าหัวใจอย่างแม่นยำ
และปลอดภัย
ไม่ต้องห่วงแม่แล้วนะลูก
ไปลูกกลับบ้านกัน
หลังทำเสร็จแม่ก็ใช้ชีวิตได้อย่างปกติเลย
จะรีบ
กลับไปทำกับข้าวให้ลูกๆดูกันนะ ถ้าหากใครมีอาการใจสั่นแบบแม่ รีบไปตรวจรักษากันนะลูก อย่าปล่อยให้หัวใจเต้นผิดจังหวะแบบแม่
แนะนำ
ให้ปรึกษาคุณหมอ
เฉพาะทาง
ที่โรงพยาบาลหัวใจกรุงเทพนะลูก คุณหมอก็ฝีมือดีจริงๆ หากลูกๆชอบ แม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ ให้แม่ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย